Zoom Cloud Meeting เวอร์ชันสมาร์ทโฟนตอนที่ 10 สอนวิธีสร้างห้อง Personal Meeting Zoom ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m i n o v a IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างห้องประชุม Zoom นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะฮะ Line Official Account Series นะครับ เกือบ 90 ตอนแล้วนะฮะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรม Zoom ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะทำการล็อกอินนะครับ ถ้ายังไม่ล็อกอินให้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ สอนไว้หมดแล้วนะจ๊ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างของ Meet and Chat นะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายบนเลย New Meeting นะครับ กดเข้าไป ระบบนะครับจะเข้าสู่หน้าต่างของ Start a Meeting นะครับ ให้เรากดเปิดวิดีโอก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเปิด PMI นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่เราจะสุ่มนะครับ ID ครับ กด Start ไปเลยฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะทำการ connecting นะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะ เราสามารถชวนคนได้นะครับ กดที่รูปหน้าคนนะครับ ด้านล่างของจอนะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่ 4 กดเข้าไปนะ invite ได้เลยนะครับ เต็มที่นะ สามารถปิดเปิดใหม่นะครับ ปิดจอแชร์ได้นะครับ ขวาล่างสุดนะครับ ตรงเมาส์ออนะครับ ปิดทั้งหมดนะครับ กดปิดเลยนะครับ แล้วก็โค้ชด้านซ้ายบนก็สู่หน้าต่างเดิมนะครับ วิธีจะพูดไหมก็แท็บไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้นะ กดเปิดนะครับ ตรงกลางเพื่อการคุยนะครับ ถ้าจะหยุดก็กดหยุดตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็เปิดซ้ายไปทางขวานะฮะ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีการแชร์นะครับ เห็นไหมครับตรงกลางจอด้านล่างครับ ปุ่มเขียวๆนะฮะ กดเข้ามา จะมีหน้าต่างแบบนี้ครับ เยอะแยะ เราก็ไปเลือกดูนะครับ ถ้าจะแชร์รูปภาพก็กดโฟโต้ไปนะครับ แล้วเราก็กดแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็เลือกรูปนั่นเอง แค่นี้นะครับ รูปก็จะโชว์นะครับ ถ้าอยากให้หยุดนะครับ ก็กด stop หรือจะใช้กดปากกาก็ได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ กดเคลียร์ก็ได้ครับ เขียนว่ารวย รวยทุกคนนะครับ น่า นะจ๊ะ เนี่ยรวยทุกคนนะครับ นะ แล้วก็กดปากกากลับไปนะครับ เสร็จแล้วกด stop share ก็กดนะครับ แค่นี้เองก็จบแล้วครับสำหรับการแชร์เบื้องต้น ส่วน share screen นะครับ ตอนนี้ผมอัดโปรแกรมอยู่ไม่สามารถเปิดแชร์ได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็กดเริ่มเลยนะครับ แต่ผมกดไม่ได้เพราะว่าโปรแกรมมันบังคับนะฮะ ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ สอนไว้แล้วนะจ๊ะ โอเค ขวามือบนสุดนะครับ จะมี End ก็ออกห้องได้เลย จะมาดูกันนะครับว่า ID ที่เราสุ่มนะครับ จะเป็นอะไรนะ กด zoom ด้านบนนะครับ เนี่ย ก็จะโชว์นะครับ แค่นี้เองฮะ ไม่ยากนะครับ กด End กดออกห้องประชุมครับ จบได้เลยนะครับ จากนั้นนะวิธีหนึ่งในการสร้างห้องก็คือนะครับ สังเกต Meeting นะฮะ ด้านล่างสุดของจอนะครับ เป็นรูปนาฬิกากดเข้าไป ก็จะสู่หน้าต่างของ Personal Meeting ID นะครับ ตรงนี้สามารถ Edit ได้เลยนะครับ แก้ไขได้ตามใจชอบนะฮะ แล้วก็กด Save นะครับ แค่นี้เอง จะแชร์ก็กดตรงกลางครับ Send นะครับ Invite ครับ ส่วนจะ Start ก็ซ้ายมือเหมือนกันนะครับ แค่นี้เองฮะ ไม่ยากครับ ง่ายๆจริงๆนะฮะ ส่วนกดด้านบนนะครับ zoom นะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ว่าเป็น Personal นะครับ Meeting ID ของเรานั่นเอง โอเค ก็กด End ไปนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ การนะครับใช้งาน Zoom นะครับบนมือถือนั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ซีรีส์ใหม่ๆนะครับ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแรงๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ